ละยิ้มหน่อย ไหนพวกหนูพวกหนูเคยทะเลาะกันไหม
เคย
ทะเลาะทะเลาะกันยังไง
ก็บางทีก็ทะเลาะเรื่องของเล่น อะไรอย่างนั้น
เหรอแล้วเวลาที่เล่นกันทะเลาะกันยังไงส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไร
อืม ก็จะเป็นเรื่อง ตุ๊กตา
ตุ๊กตาทำไมอ่ะ
เวลาที่หนูอยากเป็นตัวนั้นแต่พี่แต่พี่เลือกก่อนนะนั่นแหละพี่เขาก็จะทะเลาะกับหนูตลอดเวลา
ทะเลาะยังไงเวลาที่ทะเลาะทะเลาะกันแรงไหม
ไม่ค่อยแรง
อืมหมายถึงว่าแบบ
แต่พอผ่านไปนานๆก็จะหายกัน แล้วก็มาเล่นด้วยกัน
อืมอืมแล้วหนูตกลงกันยังไงอะคะเวลาที่แบบเหมือนเอ้าตัวนี้หนูอยากเล่นแล้วพี่ย่าพี่นันย่าอยากเล่นอีกตัวหนึ่งแล้วหนูตกลงกันยังไง
ก็ แต่ตอนเนี้ยหนูอะสัญญากับพี่ไว้ว่าหนูจะไม่ทะเลาะกับพี่
อืมแล้วตั้งแต่สัญญากันนี่ทะเลาะกันยัง
อืมเริ่มไม่ค่อยทะเลาะแล้ว
เหรออ่ะแล้วเวลาที่หนูอยากหนูอยากเป็นตัวนี้แต่ว่าพี่ย่าเขาเลือกไปแล้วเงี้ยหนูทำยังไงอะ
หนูก็บอกว่า ไม่เป็นไรพี่เป็นตัวนั้นก็ได้เดี๋ยวรอบถัดไปพาเป็นตัวนั้น
อ๋อก็คือสลับกันเป็นได้
ใช่
อ๋อแล้วนอกจากนี้มีเรื่องอะไรอีก
อืม ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว ก็จะมีทะเลาะกันแต่ว่าไม่ได้ตีกันแบบนั้น
อืม ก็คืองอนกัน
ใช่
ไม่พอใจ
งอนกัน แล้วก็พี่อาก็สัญญากับหนูไว้ว่าถ้าเกิดงอนกันให้นับหนึ่งถึงสิบหรือนับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยถ้าโกรธมาก
อืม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 ก็ดีแล้วชอบชอบเล่นกับพี่ย่าไหม
ชอบ
เหรอ
ใช่
มีพี่น้องดีไหม
มีดีแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีพี่น้องก็ดีกับไม่ดีนะ เช่นเวลาที่เราไม่ว่างอ่ะ
เหรอ
ก็จะได้ไม่ไม่ต้องมีใครมารบกวนเราแต่ว่าถ้าเราไม่มีเพื่อนเล่นเราก็จะไม่มีเพื่อนเล่น
เราไม่ว่างยังไงอะลูก
อืม เช่นเราอยากทำอันนั้นแต่ว่าเขาก็ชวนเรามาเล่นแต่เราบอกว่าเราไม่เล่น
อ๋อ <laughs> แล้วตอนนั้นหนูทำอะไรอยู่
อืมวาดรูป
อ๋อหนูวาดรูปอยู่แล้วพี่ย่าชวนเล่นพี่นัญญาชวนเล่นอืมอ่ะแล้วเวลาที่แล้วข้อดีข้อดีคืออะไร
ใช่ อืม
ข้อดีการมีพี่น้องเป็นยังไง
มีความสุขแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนๆ ได้เล่นกับพี่น้องของตัวเอง
อืมอ่ะแล้วพี่ปันอ่ะกับพี่ปันได้เล่นด้วยกันไหม
อืม ก็เล่นนะแต่นิดหน่อย
<laughs> ส่วนใหญ่เล่นกับพี่นัญญาใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อโอเคโอเค
พี่มันจะชอบเล่นต่อสู้อะไรแบบนี้ แล้วพอน้องๆไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่เล่น
<laughs> แล้วหนูชอบเล่นต่อสู้ไหม
มา
ไม่ชอบเล่นเลย
อืม อืมทำอาหาร
ทำอาหารเอาที่เป็นที่เป็นของเล่นใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าช่วงนี้ป๊าป๊าเห็นหนูเล่นดินน้ำมันกันด้วยปะ
อือฮึ
ใช่ไหม อืมอืมอืม โอเค <laughs>
หนูเอาไปรวมกับพี่อาแต่ว่ายังไม่ได้นับว่าได้เท่าไหร่
รวมอะไรกันนะ
รวมการปั้นดินน้ำมัน
อ๋อ
เมื่อวานของเมื่อเช้าหนูปั้น หนูปั้นแตงโม
เนาะ เฮ้ยเรามีเรามีแตงโมอยู่ที่ออฟฟิศเราด้วยนี่นาใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าไม่ได้เอากลับมา
อืมอืมแล้วแตงโมหนูปั้นยังไงอะคะ
อ่า
เป็นลูกหรือว่าเป็นแบบผ่าแล้วหรือว่า
หนูปั้นเป็นผ่าแล้ว
หรอ
ใช่
อืม
แล้วก็เป็นแบบแก้วแก้วรูปแตงโมน่ารักน่ารัก
<laughs> แล้วมันมีเม็ดไหมหนูปั้นเม็ดมันด้วยปะ
มีสีดำ
หรอ อ้าวแล้วมันก็ไม่ไม่ปั้นยากเหรอ
ไม่ แต่ว่าถ้าจะใช้สีเขียวก็จะใช้ฟ้าน้ำเงินหรือไม่ก็ฟ้าผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียว
อ่ะ
ถ้านวดเรื่อยๆก็จะเป็นเขียวแบบ ไม่มีสีอะไรมาปนเลย
แล้วหนูรู้ได้ไงอะ ใครสอนหนูอะ
หนูคิดเอง
เหรอเป็นสีเอาสีอะไรผสมกันบ้างนะ
อ่า เอาสีน้ำเงินกับสีเหลือง
อ่า เราก็จะออกมาเป็นสีเขียวเหรอถ้านวดไปเรื่อยๆอะเหรอ
ใช่
อ่าเอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าต้องไปดูซะหน่อยละที่หนูปั้นอ่ะอืมใช่ไหม ยังไม่ได้เอามาให้ป๊าป๊าดูใช่ไหม
ใช่
เออเออเออโอเคพอยัง
พอแล้ว บ๊ายบาย